หลวงพ่อแก้วพรหมสโล สมุทรสงคราม พระอาจารย์ผู้ได้รับความเลื่อมใสศรัทธาอย่างมหาศาล ท่านดำรงขันระหว่างพุทธศักราช 2393 ถึง 2462 เป็นพระที่โด่งดังในสมัยรัชกาลที่ 5 ที่ 6 และเป็นพระที่หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมให้ความเคารพ ท่านมีชื่อเสียงในด้านคงกระพันชาตรีและเมตตามหานิยม และท่านเคยดำรงตำแหน่ง เจ้าอาวาสวัดช่องลมและวัดพวงมาลัย เมื่อท่านมรณภาพ หลวงพ่อบ่ายเป็นเจ้าอาวาสองค์ที่สองของวัดพวงมาลัย และหลวงพ่อแขกเป็นเจ้าอาวาสองค์ที่สามเหรียญนี้จัดทำขึ้นในพ.ศ. 2517 ที่ หลวงพ่อแขกได้สมณศักดิ์เป็นพระครูโสพลสมุทรสุนทร วัตถุมงคลของหลวงพ่อแก้วมีคุณวิเศษนานับประการ